เปลี่ยนเสื้อไปตรงนี้เลยนะเลือกเลือกใส่ตัวไหนเลือกเอาสักร์ดสิลูกฮ้เลือกเอาใส่เลือกใส่ตัวไหนน้ำมันาวน้ำมนวเอาสวยุ่อุยอุ้ยสวย อ้าวเปลี่ยนเสื้อกันตรงนี้เลยนะ,ะให้คนไปดูคนไม่มีเยอะไหนดู ยังไม่ใช่วันเด็กนะจะแต่งหน้าทำไมอะแต่งที่เทยมนี่ปิกระตุที่นอนหนูหนูใส่เยอะเกินไปไหมลูกหนูใส่อะกไปใส่อะไรเยอะเกินไปก็หนูใส่แต่หนึ่งในมายุ่เลยไม่ใช่ที่หัวหนู่ะเยอะเกินไปอ่ะ จะใส่ตัวไหนเลือกเอาสักอันสิลูกฮะเลือกเอาสิหนูจะใส่ตัวไหนน้ำมันแมวน้ำมันแมวเอาสวยด้วยเป็นครับเหนูทำแม่ไปไปดู ไปดูพ่อพ่อเด็กน้อยตอีซออันนี้คืออะไรนี่ยงแม่กระโปง ทำอะไรอ่ะไหนดูหันหน้ามาสิกี่หันหน้ามาช่วยไหมคะช่วยไม่เลิกว้าวนิกีิ Bas. Oh, oi <laughs> oi. Oi,